เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง การให้กำลังใจ สำหรับผู้ประสบภัยโควิด ทั่วทั้งโลกก็มีปัญหาอย่างเดียวกัน ท่านสาธุชนทุกท่านที่ ดำเนินชีวิตมาอย่างปกติ เมื่อเจอปัญหาอย่างนี้ จิตใจก็ ถดถอย สภาพของเศรษฐกิจจิตใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ไม่มีข้าวจะกินไม่มีงานจะทำ ทุกอย่าง จะต้องอยู่ในความรับผิดชอบของเราทั้งหมด หยุดไม่ได้ ข้าวก็ต้องกิน หนี้สินก็ต้องจ่าย มันเป็นปัญหาใหญ่ที่คิดไม่ตก ท่านทั้งหลายอย่าเพิ่งท้อใจ ขอให้มีกำลังใจ หลายฝ่ายที่เจอปัญหานี้ ถ้าสายป่านยาวก็พอจะรอดตัวแต่ถ้าสายป่านสั้น ก็จะรอดตัวยากหนี้สินที่เคยรุงรังอยู่ แล้วก็พอจะเปลื้องไปได้ในแต่ละวันนั้น ตอนนี้จะพันเป็น ดินพอกหางหมู แต่อย่างไรก็ตามเราก็คิดว่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อาตมาภาพเองก็เชิญชวนญาติโยม ที่สามารถผลิตข้าวห่อ บ้านหลังหนึ่งก็5ห่อ10ห่อนำมารวมกันไว้ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่9วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษก เวลา 9 โมงถึง 10 โมง ทุกวันเราก็จะนำไปส่งที่บ้านของ ผู้ที่ถูกกักตัวก็ดีผู้ที่ออกจากบ้านไม่ได้ออกจากบริเวณไม่ได้หรือผู้ที่ มีปัญหาขาดแคลน บางคนเนี่ยบ้านหลังหนึ่งมีอยู่4คนพ่อแม่แล้วก็ลูกอีก2ออกไปทำงานไม่ได้ ในขณะเดียวกันก็ไม่มีคนไปเยี่ยมเยี่ยมเยียนไม่ถึง ขณะเดียวกันก็ต้องรับผิดชอบ หลานตัวน้อยๆที่มาอาศัยอยู่ด้วย ข้าวปลาอาหาร ที่จะกินมื้อเช้ากลางวันแล้วก็เย็นเนี่ยคนหนึ่งก็ประมาณ3ห่อ ห่อหนึ่งก็อาจจะมีข้าวแล้วก็มี ไข่ต้มไข่เจียวหรือผัดกะเพรา ไข่ดาวใส่เข้าไป แปลว่าถ้าอยู่กัน4คนในครอบครัวนั้นก็เอา3คูณ4 3 12ก็12ห่อ นี่อาตมาภาพคิดอย่างนี้ ก็เลยเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาแบ่งเบาภาระกันในยามที่เพื่อนมนุษย์ของเรา ตกทุกข์ได้ยากใครมีอยู่มีกินพอประมาณ ก็นึกถึงและก็สงสารคนที่หิวโหย บางคนไม่ได้กินข้าวเป็นวันเป็น2วัน หรือว่ากินไม่อิ่ม อาจจะนอนหลับแต่ว่ากินไม่อิ่ม ลูกเด็กเล็กแดงกระจองงอแง นี่ก็คือเรื่องที่อยากจะฝากเป็นข้อคิดให้ท่านทั้งหลายได้นำไปพิจารณาว่าเราพร้อมที่จะช่วยเหลือกัน ห่วงคนหิวโครงการของเราเรียกว่าห่วงคนหิว แล้วเราก็มาปลดเปลื้องทุกข์ด้วยกัน อีกข้อหนึ่งที่อาตมาภาพ คิดถึงก็คือเยาวชนที่เรียนออนไลน์ ครูที่สอนออนไลน์เยาวชนที่เรียนออนไลน์เนี่ยน่าห่วงที่สุดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะโรงเรียนในต่างจังหวัดนั้นพ่อแม่ผู้ปกครอง ไหนจะตกงานอยู่แล้วก็ยังมาต้องห่วงลูกหลานที่ จะต้องเรียนออนไลน์ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแน่นอน iPad เครื่องหนึ่ง iPad เครื่องหนึ่งเนี่ยคุณโยมคิดดูก็แล้วกันอย่างน้อย 3,000 บาท iPad เครื่องหนึ่งนะใช้ Wi-Fi ใช้กับ Wi-Fi ไม่มีซิมใช้กับ Wi-Fi โดยตรงเลยสำหรับเด็กที่เรียนชั้นประถม อาตมาภาพก็เลย คิดโครงการอีก ขึ้นมาว่าเราจะช่วยเหลือเกื้อกูลลูกหลานของเราเนี่ย สมมติว่ามี โรงเรียนประจำหมู่บ้านมีเด็กนักเรียน150คน เด็ก150คนเนี่ยจะไม่มีใครไปโรงเรียนเลยแม้แต่คนเดียวแต่ว่าจะเรียนอยู่ในกลุ่ม ในคุ้มของตัวเอง อาตมาภาพก็คิดเอาไว้ว่า150คนนี้จะมีตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 เด็กประถม เราก็จะแบ่งออกเป็น15กลุ่มกลุ่มละ10คนกลุ่มละ10คน แล้วก็ติดตั้ง Wi-Fi 15 ชุด 15 จุด แล้วก็มีคุณครู หรือพ่อแม่ผู้ปกครอง สักคนหนึ่ง กลุ่มละ1คนดูแล ชาร์จแบตเตอรี่เก็บรักษาเครื่องใช้นะไม่ให้ติดตัวไป หรือบางทีเอาไปก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าไม่มี Wi-Fi ประจำครัวเรือน เราก็ ให้เด็กมาเรียนหนังสือออนไลน์ตามเวลาที่คุณครูกำหนด แล้วก็แบ่งกันในแต่ละชั้นแต่ละคุ้ม10 คนนี้ก็อาจจะมีอุปกรณ์ของตัวเอง แล้วก็ต่างคนต่างเรียนในห้องเรียนนั้นในห้องเรียนเดียวกันนั่นแหละแต่ละชั้น แล้วก็ เรียนไป พร้อมๆกัน คละกันไปไม่จำเป็นจะต้องเรียนเป็นห้องเรียนละเป็นชั้นเรียนแต่ว่าเรียนคละกันไปตามคุ้ม ตามใต้ถุนบ้านเอาใต้ถุนบ้านนี่แหละเป็น ห้องเรียน ประจำ คุ้มของตัวเอง ความคิดนี้ก็ได้ จะเริ่มดำเนินการเร็วๆนี้อาตมาภาพก็ตั้งใจเอาไว้ว่า จะ ขอความอนุเคราะห์ ผู้ที่ใจบุญในด้าน การศึกษาช่วยหาแท็บเล็ต ไม่เอากระตังแต่เอาแท็บเล็ต เล็กๆนะฮะ เท่าจำนวนนักเรียนตอนนี้เริ่มจาก กลุ่มที่1ก่อน10คนกลุ่มที่2 10คนกลุ่มที่3 10คนเอาสักโรงเรียนหนึ่ง15กลุ่ม15กลุ่มกลุ่มละ10ก็ประมาณ150คน150เครื่อง เพื่อที่จะไปช่วยเหลือเกื้อกูล อนุเคราะห์การศึกษา ทางไกลหรือออนไลน์เนี่ยให้มันเป็นไปได้จริงๆ เพราะว่าเราสั่งให้เด็กเรียนออนไลน์แต่เราลืมนึกไปว่า อุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์เนี่ยก็มีความสำคัญไม่น้อยทีเดียว ถ้าหากว่าเรา สนใจที่จะ เรียนหนังสือ อ่านหนังสือ แล้วก็ไปเรียนกับครูอย่างปกติ ที่โรงเรียน ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าหากว่าเรา สนใจที่จะเรียนอยู่กับบ้าน ครูขณะที่เรียนในโอกาสที่หลังโควิดเนี่ยนะสอนในห้องเรียนด้วยก็ได้ สอนถ่ายทอดมาที่โรงเรียน ที่บ้านของเราเองก็ได้ นักเรียนคนนั้นก็สามารถเรียนได้2ทาง ไม่มีคำว่าขาดเรียน บางคนอาจจะมีความจำเป็นเช่น พ่อแม่ป่วยพ่อแม่ไม่สบาย จะต้องไปเฝ้าไปดูแลหรือว่าช่วยงานการ กิจการทางบ้าน ว่า มีความจำเป็นก็เรียนย้อนหลังก็ได้ เพราะว่าการเรียนนั้นไม่จำกัดด้วยเวลาแล้วต่อไปนี้เป็นการเตรียม บทเรียนแบบใหม่ ที่จะมีความยืดหยุ่น ยิ่งกว่าเดิม อาตมาภาพเชื่อมั่นว่าการศึกษายุคหลังโควิดจะเป็นการศึกษาที่เต็มไปด้วยสีสัน ถ้าหากว่าเรามีความพร้อมทางด้าน 5G มีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีและที่สำคัญที่สุดมีความพร้อมทางด้านอุปกรณ์การเรียนการสอน เด็กๆก็ใช้เป็นข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าจะต้องมีการควบคุมมีการดูแลมีการบริหารจัดการเทคโนโลยีให้ดี ถ้าบริหารดีเนี่ยทุกอย่างมันก็จะดีไปหมดเลย แล้วเด็กสามารถที่จะใช้เนี่ยค้นคว้าศึกษาหาข้อมูลต่างๆได้เร็วยิ่งขึ้น เสริมกับ ครูทักษะ ครูที่มีทักษะเฉพาะด้าน เสริมเข้าไปเลย เช่นครู เราสอนเรื่อง ไก่มีครูสอนเรื่องไก่ ทักษะคนที่ทำฟาร์มไก่หรือบางคนเนี่ย มีความชำนาญในด้านการเลี้ยงกบด้วยนะเลี้ยงจิ้งหรีดด้วยเลี้ยงดักแด้ โอ้โหมหัศจรรย์มากความชำนาญของคนแต่ละคนเนี่ยทำไมมันเก่งขนาดนี้ แล้วเขาก็สอนเด็กของเราไปในตัวเด็กๆของเราก็จะมีทักษะชีวิตและมีความมั่นอกมั่นใจมองเห็นอาชีพ ระหว่างที่เรียนเนี่ยมองเห็นอาชีพว่าเราอยากจะทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน ว่าเราถึงเวลาที่จะต้องปรับตัว ให้เข้ากับสถานการณ์ของโลกที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว อย่าลืมอาตมาภาพขอเชิญชวนท่านทั้งหลายที่มี อยู่มีกิน พอสมควรแล้วมาร่วม โครงการห่วงคนหิว มาร่วมทำบุญด้วยกัน นะโดยที่ท่านอาจจะทำข้าวห่อมาส่ง หรือมีข้าวของ ต่างๆมา เป็นเครื่องครัว ทางวัดของเราก็จะผลิต ส่งเช่นเดียวกันขออนุโมทนาบุญขอบคุณทุกท่านขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่านโดยทั่วกันเทอญ